พระสงฆ์นิกรของชาวลาดกระบังเราดูสีหน้าทุกท่านแล้วที่มาร่วมในตอนเช้านี้แต่ละท่านนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบไปด้วยความศรัทธา นะครับที่จะเทิดทูนไว้ องค์พระมหากษัตริย์ไทยเรา ให้พระองค์นั้นมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
อยู่ที่ไหนนะ
และในปีนี้ในการจัดงาน
ใช่นี่เดี๋ยวมันค่ายไหนว่าแต่ว่านะไอ้ลูกโป่งนี่ลอยๆโดเรมอน
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งคณะกรรมการจัดงาน 5 ธันวานั้นได้ดำเนินการมาเป็นปีที่
ครับผม
10 นะครับเป็นปีที่ 10 และปีนี้ก็ได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจาก 10 วัด จำนวน
82 รูป
82 รูป
นะครับมารับบิณฑบาต
ซึ่งพระบาทสมเด็จนั้น มีพระชนมายุ 81 พรรษาก็จะต้องกราบอาราธนาพระสงฆ์มาให้เกินจำนวน
ครับผม
อีกหนึ่งรูปก็เป็น 82 รูปสำหรับปัจจัยนะครับที่ทางฝ่ายเทศกิจไปบอกบุญแด่ท่านรับแรงศรัทธาจากท่านนั้น ก็จะได้ถวายพระสงฆ์นะครับ และ คือเจ้าอาวาสแต่ละวัดที่กราบอาราธนามาในวันนี้จำปัจจัยที่ได้นั้นก็ถือว่าเป็นกองกลางก็จะมอบถวายให้กับเจ้าอาวาสทุกวัดเพื่อนำไปพัฒนาวัดบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานของวัดนั้นๆต่อไป
สวัสดีจ้ะ มาอุ้มหน่อย มาเลี้ยงเลย มาเลี้ยงเลย
นะครับก็เรียนให้ท่านทราบ
ใช่ไหมครับอยู่กับยายใช่ไหม
สำหรับปัจจัยที่บูชา ปาฐกถาธรรมในวันนี้
คือเริ่มนั่นแหละ
ก็ได้มอบถวายให้กับท่านพระมหาสมบัติ
เล่นเล่นเล่น ทำไมกลัวยายหนีเหรอ
สุรสัมปติท่านเจ้าวาดวัดปลูกศรัทธา
ขโมยไปเที่ยวดีกว่ามั้ง
ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแตกฉานในด้านพระธรรมวินัย
ไม่งอแงใช่ไหมสุ
ท่านจบปริญญาธรรม 7 ประโยค
7 ประโยคนะครับ
งอแงป่ะ
นะครับถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่าในเขตลาดกระบังของเราอีกรูปหนึ่งนะครับและวันนี้ท่านก็ได้แสดงปาฐกถาธรรมครับสำหรับช่วงเช้านะครับเมื่อท่านทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเย็นวันนี้อาจารย์ครับเริ่มตั้งแต่เวลา
ไม่งอแงเลยใช่ไหม อะไรเอาลงไปใต้ได้เหรอ เอาเหรอ
เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไม่เป็นเด็กกรุงเทพนะจะบอกให้
14:30 น.ถึง 7:30 น.เป็นการแสดงของเยาวชนในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีถวายพานพุ่มนะครับที่บริเวณลานพระสมนครแห่งนี้นะครับจนถึงเวลา 18:30 น.หลังจากนั้นจะมีการแสดงอีกช่วงหนึ่งนะครับคือเวลา 19:30 น.
นี่ขโมยได้สบายเลยเนี่ยไม่ร้องเลยเนี่ย
จะเป็นการแสดงของเยาวชนอีกครั้งหนึ่งในชุดที่หนึ่งเป็นระบำไตรราชความสุขสำเริงจากเรียนพระ
สุราสัมปติเจ้าวาดวัดปรึกษาซึ่งเป็นพระคุณเจ้าที่จบปริญญาธรรม7ประโยคเป็นพระคุณเจ้าที่ศึกษาในด้านพระธรรมวินัยได้
คุณดูเขา
ความรู้มีความสามารถแตกฉานในด้านนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราชาวลาดกระบังนั้นก็
สงสัยเหรอคะป้าคำ
มีสิ่งที่ พระคุณเจ้าได้น้อมนำได้บอกกล่าวกับพวกเราให้นำไปเป็นหลักประพฤติปฏิบัติในช่วงที่มีการแสดงปาฐกถาธรรมในช่วงเช้าถือว่าเราจะได้นำหลักธรรมของพระคุณเจ้านั้นไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นคนดีถวายพ่อหลวงของเรานะครับ
สงสัยเหรอ พูดหน่อยดิ พูดหน่อยดิ ป้าอุ้มชาวบ้านเขาอ่ะของตัวเองไม่มีอุ้มมันเอง
ในการดำเนินชีวิตนั้นก็จำเป็นจะต้องอาศัยแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงมีพระราชดำริหลายประการโดยเฉพาะที่สำคัญยิ่งก็คือ
ไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีโอกาสแล้วอุ้ย
การดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง
เก๊กรอเยอะเก๊กรอเยอะ
ความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นสิ่งที่พี่น้องคนไทยทั่วทั้ง
เริ่มคุ้นแล้วตุ้มเริ่มคุ้นแล้ว
เขาทำคิ้วอย่างเงี้ย
ประเทศต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่างได้น้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์เจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ประพฤติปฏิบัติมาเป็นแบบอย่างนะครับดังนั้นสิ่งที่คนไทยมีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีกันได้ก็ด้วย
อยู่สงสัยไหม
อยาก
แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพยายามตอกย้ำกับคนไทยโดยตลอดโดยเฉพาะคำว่ารู้รักสามัคคีนั้นเป็นสามคำนี้ของเรานั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้นั้น
ให้เก็บนะ
ก็ได้ ดำเนินการมานะครับและได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้นำหลักคิดได้นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาบอกกล่าวกับพวกเราในช่วงเช้าไปแล้วนะครับจากนั้นพระคุณเจ้าก็จะได้เจริญพระเดชพระคุณเจ้าก็ออกรับบิณฑบาตอยู่ในขณะนี้จากจำนวนทั้ง10วัดในสำนักงานเขตลาดกระบังนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับอยู่ร่วมกันทำบุญตักบาตรให้ทั่วถึงท่านที่ยังตักบาตรไม่ได้ก็รอสักนิดหนึ่งพระคุณเจ้ายังเดินอยู่และธรรมพระสงฆ์
มีลูกแล้วเหรอนะ อยู่กับยายนะคะน่ารักจัง
ด้านจิตอธิษฐานจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการ
รักจัง
ถวายจตุปัจจัยก็นำไปใส่ตู้นะครับเจ้าที่จะได้รวบรวม
น่ารักจังเลยชื่ออะไรครับ
เอาจ้องหน้าจ้องหน้ายายทวดดิ
ถวายแด่ วัดต่างๆในพื้นที่ที่เราได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ
เอ๊ะยายทวดยายทวดเอ้ยเขาไม่เคยเห็นนะทำตาปุ๊บ
จ้องหน้ายายทวดดิ
เอ้ยดีใจ
ครับช่วงนี้ก็รอเวลาสักครู่นะครับที่จะทำบุญตักบาตร
ว้ายว้ายเห็นอะไรอ่ะ
นี่อุ้มลูกเขาเป็น
ในภาคเช้า
เห็นผ้าเหรอ
หรือเปล่า
ขึ้นนะครับ
โอ้ยเราเลี้ยงน้องมาตั้ง9 คน7คน
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเห็น
โอเค
แต่ตัวเองไม่มีลูกนะ
ประชาชนพุทธมณฑลชาวไทยนะครับ ได้มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
ลูกใครอ่ะ
ตอนเย็นจะสวยกว่านี้นะครับท่านผู้การเขตลาดกระบังครับท่านประสงค์สุขศรีท่านบอกว่าตอนเย็นแสงสีเสียง
หน้าเหมือนใครวะ หน้าเหมือนใครวะ หล่อจังเลยมีกี่คนแล้ว
จะมากกว่านี้และถ่ายรูปจะสวยกว่านี้เพราะฉะนั้นตอนเย็นอีกครั้งนะครับเชิญมาร่วมถ่ายรูปให้ที่ลึก
ขอนะ ขอได้ไหมเนี่ย
ในทุกครั้งที่เราจัดมานะครับตรงนี้จะเป็นที่ระทึกใจนะครับเพื่อแสงสีเสีย้งเกิดขึ้นบนเวทีนะครับตอนนี้นะก็ถ่ายรูปไปก่อนนะครับเรียนเชิญไปอีกครั้งนะครับจะสวยกว่านี้นะครับ
ขอนะขอนะอยู่กับย่าทวดเนาะ โอ ยหล่อจังเลยลูกใคร โอ้ไปอยู่ย่าดีกว่า เลี้ยงง่ายไหม
ก็คงเป็นที่น่ายินดีนะครับ
ดูอย่างนี้ก็
จ้า
เวทีสวยต่างๆอยู่บริเวณสวนพระนครแห่งนี้นะครับ
เลี้ยงง่ายอยู่แล้วเนี่ยโหผม เยอะจังเลยว่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับตอนเย็นมีรูป
พอออกมาผมเล็กๆเปลี่ยน
ถ่ายรูปได้
เหรอ
เป็นเส้นใหญ่แล้ว
สวยงาม จะมีแสงที่สวยงาม
หล่อนะเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วโอ
ตระการตาบนเวทีแห่งนี้นะครับช่วงนี้ก็คงจะ
้ยหัวบันไดไม่ว่างแน่เลย
อยู่ในช่วงของการทำบุญตักบาตรนะครับสำหรับ
อะไร
ต้นมันทิ่มลงไปข้างล่าง
วัดทั้ง10 วัดนะครับที่มา พระสมเด็จได้เดินทางนิมนต์มาก็มีวัดบุญรื่น
ตกใจนึกว่าเจอยืดหยุ่นยืดหยุ่น
ถ้าอุ้มลูกถ้าอุ้มหลานอยู่ด้วยแย่เลย
9 รูปราชโองการ 15รูปสมุทร 1รูปนาคา5รูปวัดอุทัยธรรมาราม12รูปวัดบึงบัว10รูปวัด
อุ้ยตกใจ
เออ
ใช่ไหนแม่อยู่ไหน
พุทธวาส7 รูป วัดคุ้มทอง 7 รูป
แหมลองทรงซะด้วยนะ
วัดสุภาโชติ 5รูปวัดเดชา 2รูปตัว
จะได้แรงย่าทวดหมดแรง เอาจับน้อง
2รูปแสดงอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดสุดท้ายนะและที่สำคัญนะครับชุดสุดท้ายจริงๆของการแสดงวันนี้เป็นการแสดงของวงดนตรีจากโรงเรียนนวมินทภูทิศนะครับจากรายการชิงช้าสวรรค์นะครับ
โอ้ เนี่ยถ่ายไว้ตอนเนี้ยเดี๋ยวโตอีกหน่อยไม่มีลูกเล็กๆอย่างนี้อีก หน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่กันนะ
เออร่วมกันร่วมกัน
จะมาแสดงให้เรา
ไม่เหมือนคนแคะ
มหรสพนะครับแสดงให้เราได้ชมในภาคค่ำอีกวันหนึ่งนะครับปีนี้นะครับ
เ
ก็บอกว่าเป็นที่น่าปลื้มปิติคณะกรรมการจัดงาน 5 ธันวามหาราชได้อย่างพร้อมเพรียงมากมายเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าในช่วง 2-3 ปีหลังนี้ทางท่านคณะกรรมการจัดงานและท่านผู้อำนวยการเขตก็ไปใหญ่มีความสวยงามมากทีเดียวนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นจะเห็นได้ว่าปีนี้หน้าเวทีของเรานั้นยิ่งเพิ่มความสวยงามมีสีสันมีน้ำพุน้ำตกดอกไม้ ไม่แพ้สวนหลวงร.9เลย ตอนที่งานที่สวนหลวงร.9มีงานอะไรล่ะ พันไม้งามอร่ามหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่มารวมใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับในแต่ละปีนั้นจะมีงานเดียวยิ่งใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายในการทำงานเพื่อถวายแด่พ่อหลวงของเราครับ
5 ธันวาวันพ่อก่อเกิดสุข เสริมสร้างทางสดใส ให้รักน้ำรักดินตราบสิ้นใจ ขาดสิ่งใดก็ไร้ค่าพาเศร้ากลม เมื่อดินดำน้ำชุ่มไม่กลุ้มจิต สร้างชีวิตเสริมชีวาพาสุขสม สุขภาพดีทั่วหน้าธันวาคม ชาวโลกชมพ่อไทยจากใจจริง ไว้ดูดีนะครับ ขอเรียนเชิญในภาคบ่ายอีกครั้งนะครับ ขอให้พวกเรา พระสนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามาร่วมกันร่วมร้อยดวงใจเพื่อถวายเครื่องสักการะในภาคบ่ายอีกครั้งนะครับ